Chippo193 ตอนศิลปะกาว EP3 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โกรนช่วยด้วยตัวกูหาย
กระสือ
กระสือต้องมีไส้ดิพี่โกรนนี่มันผีหัวขาดกูยังไม่ตายนะ
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้พอตื่นมาก็ตัวหายเลยมึงต้องช่วยกูแล้วล่ะ
ได้เอาหัวมึงมาแปะบนตัวกูได้เลย
ไอ้บ้าไม่เอากูไม่อยากใช้ร่างกายร่วมกับมึง
รับรองว่าจะได้สารอาหารจากหอยหลอดทุกวัน
ไม่เอาเว้ยร่างกายกูต้องการกาแฟ
เดี๋ยวกูกินกาแฟด้วยก็ได้
ไม่ต้องไม่เอาเอางี้มึงใช้ความสามารถที่มึงมีอยู่ดิ
ความเป็นอมตะนะ
ไม่ใช้อีกอย่างหนึ่งทักษะการวาดรูปของพี่ไงพี่โกรน
อ๋อจะให้กูวาดตัวให้มึงใช่ไหม
ขอบใจมาก
กูยังไม่ได้ตอบตกลง
แต่กูมีรูปเคียวโกะตอนนอน
ไม่ต้องเลยกูเข็ดแล้วแต่มันก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรมาเดี๋ยวกูวาดให้
ขอบใจมากเพื่อนรัก หยิบน่องไก่ขึ้นมาไหมอ่ะพี่โกรน
นี่มันดินสอวาดรูป
รูปน่องไก่เหรอ
ใช่แล้วน่ารักไหม
ใครเป็นผู้ผลิตวะเนี่ย
ว่าแต่มึงมาอยู่กับกูได้ไงเนี่ยปกปก
เอ้าก็คนรักกันเนาะ ว่าสักทีดิตอนนี้กูรู้สึกเคว้งคว้างมากรู้สึกล่องลอย
โอเคเดี๋ยววาดตัวให้ก่อน
วายพี่โยงโป๊โอ้โหใส่เสื้อผ้ากูด้วย
อ่ะเอาไปเลย1 ชิ้น
มึงจะบ้าเหรอเกงในตัวเดียวขอเสื้อด้วยดิ เฮ้ยทำไมต้องเป็นเสื้อกล้ามสีชมพูถูกใจหนูเลยค่ะปิดสะดือให้กูดีๆหน่อยดิ
พอใจยัง
ขอกางเกงด้วยแบบนี้มันเหมือนโรคจิตเลย เฮ้ยไม่เอากางเกงรัดรูปดิเอากางเกงแบบลูกผู้ชายอะใส่กางเกงขาบานๆให้พี่โย่งหน่อย
อ่ะโอเคยัง
เปลี่ยนสีเสื้อให้กูได้ปะกูไม่อยากใส่สีชมพู
สีส้มได้ไหม
เออได้ก็ยังดีกว่าสีชมพูวะ
ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันยังดูเป็นเสื้อกล้ามอยู่อะใส่เป็นเสื้อแขนยาวให้กูหน่อย
เรื่องมากจริงเลย
เออน่ะให้มาดูเรียบร้อยหน่อย เฮ้ยยาวไปไหมเอาแบบให้มือโผล่ออกมาได้ดิ
ก็บอกเองว่าเสื้อแขนยาวอ่ะให้มือโผล่
ไอ้โกรธแล้วมึงจะใส่มือตรงปลายแขนเสื้อทำไมเนี่ยขอแขนสั้นกว่านี้
มึงแน่ใจนะ
เออขอสั้นกว่านี้ กูไม่ได้ให้ใส่แขนเพิ่มกูหมายถึงให้เอาเสื้อแขนยาวอะออก
แล้วก็ไม่บอก
มึงควรจะคิดได้เองนะ มึงจะเอาออกแค่แขนเสื้อจริงๆเหรอ
ก็ตามที่มึงบอกเลย
พี่โกรธโง่ปะเนี่ยพี่โย่งเขาหมายถึงให้เหลือแค่สองแขน
อ๋อโอเค เค
เฮ้ยแขนมันไม่เท่ากันมึงเอาออกผิดข้างแล้ว
คนบ้าอะไรแขนเท่ากัน
ก็คนปกติเนี่ยแหละพี่โกรนเอาไว้แต่สั้นๆนะเข้าใจไหม
โอ้ยโอเคครับได้ครับพี่
อะไรของมึงเนี่ย
ก็มึงบอกว่าเอาไว้แบบสั้นๆ
ฉันปวดหัวมากนะกูขอให้แขนมันสมดุลกับขาหน่อยได้ไหมวะ
ได้สิเพื่อน เป็นไงถูกใจไหม
ยังจะถามอีกไม่เป็นไรขอบใจมากเพื่อนกูพอใจแล้วตอนนี้กูเหมือนลูฟี่ตอนแก่เลย พอพอพอพี่โกรธพอแล้ววาดอะไรไม่ถูกใจหนูเลย
วาดเองไหมล่ะ
เดี๋ยวหนูวาดเอง เฮ้ยไม่ต้องไอ้โกรนอย่าให้มันวาดเอ้าพี่โยงนี่ก็แปลกอยากอยู่ในสภาพนั้นเหรอก็ไม่ค่อยอยากแล้วเองวาดเป็นเหรอปกโป๊กเห็นอย่างงี้นะสมัยเด็กๆหนูแอบดูพี่โกรนวาดรูปประจำ
ทำไมกูไม่เคยรู้ตัวเลยวะ
หนูเกาะขอบหน้าต่างอยู่พี่ไม่เห็นหรอก
งี้ก็เห็นทุกพฤติกรรมของกูเลยดิ
ใช่แล้วพี่ ไอ้โกรนมึงเจอคู่แท้แล้ว
คู่แท้หรือโรคจิต
งั้นปกโป๊กลองดูเลย เอาดีๆนะเว้ยไว้ใจได้มาเริ่มที่ขั้นแรกก่อนเลยค่ะรู้สึกว่าหน้าอกพี่โยงจะแฟบๆไปนะก็ว่างั้นแหละ ไอ้โปโปนี่มันนมปะวะไม่ใช่พี่มันคือกล้ามอก
กล้ามอกตู้มาก
ต่อไปก็เปลี่ยนแขนลูฟี่ออกใส่แขนธรรมดาแขนธรรมดาก็ดีอยู่นะแต่กูข้องใจหน้าอกมากเลย ต่อมาก็เปลี่ยนกางเกงกางเกงนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่เฮ้อไม่ดีไม่เหมาะกับตัวพี่ แต่โปโปนี่มันกระโปรงปะเนี่ย
ฮ่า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 
ใช่พี่มาดแมนอย่างพี่ต้องใส่กระโปรงกูว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะเอาออกได้ไหมหนูก็ว่างั้นแหละเอาออกค่อยสบายใจหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันสั้นลงวะก็เอาออกไงหมายถึงเอากระโปรงออกไม่ใช่เอาความยาวออกแบบนี้มันถึงจะเซ็กซี่พี่กูจะเซ็กซี่ไปเพื่ออะไร
ให้โยงขามึงสวยว่ะ
ต่อไปใส่รองเท้าอ่ะกูปลงแล้วแต่มึงเลย
เสร็จแล้วนี่
หนูว่าแบบนี้มันธรรมดาไปมึงเรียกแบบนี้ว่าธรรมดาเหรอโป๊กโป๊กครูดาวเรืองอยู่แถวนี้เปล่าวะเนี่ยกูอาย ขี้อ่อและหนูจะใส่ปีกนางฟ้าเฮ้ยใส่ทำไมก็มันเป็นความใฝ่ฝันของหนูแต่ไม่ใช่ของกูเอานะสวยไหมล่ะโอ้พระสงฆ์กูมีปีกนางฟ้า
โอ้โหโยงทีนี้เวลามึงบินเหมือนนางฟ้าเลยแหละ
รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างกูว่ามันไม่ขาดหรอกมันเกินและขาดสิพี่มันยังขาดโอ้ใช่ต้องมีสัตว์เลี้ยงเอามาทำเพื่อนางฟ้าก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงดิไปเอามาจากนิทานเรื่องไหนหนูไม่รู้ละหนูใส่สัตว์เลี้ยงก่อน เฮ้ยสัตว์เลี้ยงหน้าตาดีว่ะ
หน้าเหมือนกูเลย
ใช่แล้วเพราะในอนาคตพี่โกรนจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงของหนู ดีใจด้วยโกรนเฮ้ยโปกโป๊กหมาหน้าตาอุบาทขนาดนี้กูไม่อยากเลี้ยงเติมอะไรให้มันดูน่ารักหน่อยดิได้ค่ะ
พอเหอะกูขอร้อง
นี่ไงวาดดอกไม้ใส่และนี่ก็คือศพหมาที่มีต้นไม้งอกบนหัว
เออเอาเข้าไป
เป็นไงล่ะเสร็จแล้วค่ะถูกใจไหมพี่โย่งถูกใจมึงอะดิ
ไอโยงกลายเป็นนางฟ้า
แถมมีหมาโกรนเดินตาม กูพลาดแล้วที่ให้มึงวาดตัวกูเนี่ย
แต่กูว่าก็ดีนะต่อไปกูจะได้ไม่ต้องวาดคนเดียว
เช้าวันต่อมา
อะไรมองอะไร
ครูโย่งเปลี่ยนลุคใหม่เหรอโคตรเท่นางฟ้าหน้ายักษ์
ที่จริงวันนี้ว่าจะขอลาหยุดซะหน่อยไอหัวล้านมันไม่ให้หยุด
ให้ผมไปเรียกครูดาวเรืองไหมครับ
ไม่ต้อง
แต่ครูดาวเรืองต้องเห็นสิ่งนี้
ไม่ต้องมายุ่ง
ขอถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหม
ห้ามถ่าย
ว่าแต่ลุงโกรนมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ไม่ใช่โกลนนั่นสัตว์เลี้ยงครูเอง
ครูโย่งเลี้ยงแต่แมวไม่ใช่เหรอ
ไอเนี้ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงชั่วคราวเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็หายไปละ
มันชื่ออะไรครับ
หมาโกลน
ที่จริงครูโย่งอยู่ตลอดไปแบบนี้ก็ดีนะ จริงด้วยดูน่ารักมากขึ้น
เดี๋ยวไว้คราวหน้าให้โกรนวาดตัวพวกเธอใหม่
ครูโย่งมีไม้คทาด้วยอ่ะขอพรหน่อยค่ะ
ได้ดิขอมาเลย
ขอให้โลกนี้สงบสุข
โอมเพียง
ขอให้ได้เกรด4ทุกวิชา
โอมเพียง
ขอให้ครูโย่งเป็นแบบนี้ตลอดไป
โอมถุย จะบ้าเหรอไม่เอา
นักเรียนคะมีใครเห็นครูโย่งไหมครู
อย่านะเว้ยอย่าบอกครูดาวเรืองนะ
โย่งครูดาวเรืองตามหา
ปกติแล้วเวลาเพื่อนๆวาดภาพกันเนี่ยชอบใช้ปากกาหรือดินสอวาด ถ้าใครใช้ปากกานี่แบบเจ๋งมากเลยนะเพราะมันลบไม่ได้